มันมาฮ้องไว้ มาเบิ่งชัดๆเลย นี่คือดอกผักติ้ว ดอกตูมมันก็สิสีม่วงๆ ดอกไม้มันก็สีขาวๆ เอาไปซุป เอาไปแกง
บ้านนี้ ปีละพัน
ปีละ1,000 บาท
ปี
ว่างหันพ่อพันธุ์ลงไปว่าอีแม่ว่า แม่แอดบอกว่าจั่งใด แม่บอกว่าอย่าตัดลงมาหลายปีหน้าสิบ่ได้กินพะนะ
ไม่ได้กินนี่ดีแหละเพราะว่างานบ่มีงานเนาะ
เออ ตัดแล้ว พ่อพันธุ์เลาก็ว่าสิเอาไปขาย มันก็งามอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ เอามากองรวมกันไว้
เดี๋ยวก็ตัด
เดี๋ยวก็สิตัด ตัดแล้วก็มัดบ่พ่อ มัดเป็นกำตะ
ใช่
พ่อพันธุ์เลาสิตัด แล้วก็มัดเป็นกำ
10 บาท
พ่อพันธุ์ว่ากำนี่10 บาท บ้านหนูเพิ่นเด็ดใส่ถุงเด้พ่อ
เนี่ยทำอย่างเงี้ย 10 บาท
เด็ดดอกเด็ด อ๋อ นี่ได้แล้ว10 บาทที่พ่อว่าได้แล้วหนึ่งกำ10 บาท นี่ตัดมาแล้วก็สิได้กองประมาณส่ำนี้ล่ะ สาว นะอันนี้ประมาณจักบาทพ่อถ้าเอาไปขายเราสิได้ประมาณจักบาท
เนี่ย
ถึง100บ่
100
100เลยว่าติ
ประมาณ100
เหลืออีกกิ่งหนึ่ง ยังบ่ตัด ชึบ แต่ว่าอีพ่อพันธุ์บอกว่ามื้อนี้ยังสิบ่เอาไปขายหรอก สิเอาไปแจกญาติพี่น้องก่อนพะนะ ผู้ใดเป็นญาติพี่น้องก็
ญาติเยอะ
รอรับประทานได้เลย มื้อเช้านี้น้องอ้อมก็ไปฝากพี่หมอแจ๋วอะ เนี่ยทุกคนก็สิได้ลิ้มรสของผักติ้ว
ลิ้มรสของผักติ้ว
รสชาติมันก็จะโอชะแค่ไหน
รสชาติมันเป็นยังไง
มื้อนี้เราสิเฮ็ดซุปสาก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาเฮ็ดแกงเนาะพ่อเนาะ แกงใส่เห็ดสามอย่างเนาะ นี่ล่ะ <coughs> ผักติ้วเด็ดก่อน เดี๋ยวสิเอาไปต้ม
แกะออกจากไม้จากกิ่ง กิ่งเสร็จแล้วก็ไปต้ม ต้มเสร็จแล้วก็ ปรุงเครื่อง ปรุงเครื่องเสร็จ เอามาคลุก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  คลุกเสร็จ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ
จำแซ่บซะแล้ว
จิ้ม คุยเอาเลย <laughs> สาเรา
แม่แอดดังไฟไว้แล้ว
สาเราคุยเอาเลยตัว
เออเสร็จแล้วเดี๋ยวพอสิเอาไปต้ม
ก็บอกให้ใส่ฝาชีเอานะ
อ๋อนี่ พอเด็ดเสร็จแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด
ใช่
เดี๋ยวจะเอาไปต้ม
ทำความสะอาด เดี๋ยวต้องใส่ฝาชี เทกันเลย
แม่แอดต้มน้ำไว้ท่าแล้ว
เอาลงสวายาย เอาลงเลยบอก
น้ำเดือดยัง
เดือดกำลังเดือด
เดือดแล้ว
อ่ะเลยใส่เลย เอาต้ม
ต้มก่อนสิซุปบัดนี้
เข้าใกล้ไฟหลายมันสิระเบิด
ต้มก่อนสิได้ซุป
ใส่เตาถ่านเออบรรยากาศ บ้านบ้าน <laughs> แต่จักหน่อยเราก็สิได้มาแซ่บนัวกับซุปผักติ้ว
เสร็จต้ม
ต้มแล้วแล้วเดี๋ยวรอสักพักให้มันสุกสักก่อน
เรียบร้อย ต้มแล้วมันจะ
พอแล้วมัน
สดใส
สุกแล้วก็ จะไป
ตักขึ้นมาตำ
หา มาตำ
ตำอยู่เลยยายเนี่ย เขาบ่ต้องตำก็ได้มันเลย
ตำ
ตำมันกับมูลเอเลนเลย
มุนดอกนี่ จะกินคนละคน
เอานี่เอาล่ะ
ขั้นตอนก็คือต้ม
นี่
ขั้นตอนเด้อค่ะเด้อนี่ต้มผักติ้วคันสิอยากแซ่บๆก็ต้มซะก่อนค่ะ ต้มแล้วก็อัน เอาไปตำ ตำพอมันอัน บุบๆจักหน่อย ใส่น้ำปลาใส่ข้าวคั่วค่ะคันผู้ใดบ่มักผงชูรสก็จะใส่เด้อใส่น้ำปลาแดกแซ่บ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกผง
ใส่ปลาทูบ่
ใส่บ่ใส่ใส่ปลาทูผู้มักปลาทูก็ใส่ปลาทูผู้บ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ
หนูสิใส่
แล้วสุกจักหน่อยก่อน
หนูใส่โปรตีน
ถ้าผู้ใดกินอาหารเจก็ใส่โปรตีนถ้ากินอาหารธรรมดาก็ใส่ปลาทูน้ำเด้อค่ะนี่ เด้อขั้นตอนซุปอัน ยอดติ้วผักติ้วเด้อค่ะเด้อนี่ ใส่พริก โอ้ยกับปูเป็น แล้วก็ใส่ หอมกระเทียมต้มเด้อค่ะนี่ แต่ที่ให้กินให้แซ่บ ซุปอีสานบ้านเฮาเด้อค่ะนี่แซ่บเนี่ย มาใกล้ๆนี่ต้มหอมต้มกระเทียมอยากให้มันนัว แล้วก็ตำเด้อค่ะนี่มาโคก เดี๋ยวมาตำซะก่อนค่ะนี่
มืดตึ๊ดตือเลยแม่ ตอนนี้พ่อพันธุ์ขอถอนตัวจากการเป็นพ่อครัว <laughs> เดี๋ยวแม่แอดจะสาธิตวิธีการซุป ผักติ้วแซ่บนัว
แซ่บนัวแซ่บนัว โอ้แกะปลาทูใส่มันสิได้นัว ปลาทูบ่อยากให้มันคาวก็ต้มปลาทูเด้อค่ะนี่ อยากให้นัวหลายก็ใส่หลายตัวคันอยากให้นัวน้อยก็สุดแล้วแต่น้อยก็หลายเฮ็ดน้อยก็ใส่ปลาทูตัวหนึ่ง ถ้าเฮ็ดหลายก็ใส่สองตัวพุ่นละ นี่สำหรับครอบครัวน้อยๆนี่
สามคนสี่คน
ใส่ปลาทูลง ครอบครัวน้อยๆกินน้อยๆ แล้วก็ใส่ผักติ้วที่ต้มแล้วลงไปเด้อค่ะนี่ ใส่ผักติ้วต้มแล้วลงไป
โอ้น้ำแดงดี
ผักติ้วนี่สิหลายหน่อยเด้อค่ะนี่โอ้ยคือสิแซ่บสินัวแท้เนาะนี่เนาะ
เอาสีแดงดีเนาะแม่เนาะ
เนี่ย จะแม่นสิแซ่บสินัว
ของหนูแล้วตำใส่โปรตีนเกษตรแซ่บนัวคือกันล่ะวะ
โอ้ยนี่อาหารอีสานบ้านเฮาผู้ใดบ่ได้กินบ่ฮู้เด้อค่ะนี่ แซ่บหลายหลายเด้นี่ โอ้ย บ่ได้กินบ่ได้ฮู้เด้ว่าแซ่บ ถ้าบ่อยากให้มันมุนก็จะไปตำให้มันละเอียด ตำละเอียดมันสิบ่แซ่บ
ตำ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 
แล้วทีนี้ก็ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ข้าวคั่วลงไปเด้อค่ะเด้อมันจะได้นัวนี่ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วใหม่ๆคั่วใหม่ๆมันจะได้หอมๆ
แล้วก็ตำตำตำ
แล้วก็ตำ โอ้ยแซ่บหลาย
ของหนูคือบ่ได้ใส่น้ำปลาแดกเฉพาะของหนูมันเป็นสีแห้งๆ
น้ำปลาแดก น้ำ นี่ โอ้ยเอาช้อนมา ซิมนะลูก
ช้อนใหญ่เลยแม่
ช้อนใหญ่เลยเนาะ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อนี่ใส่ทัพพีก็เลยเจ้าทัพพีซิมเบิ่ง แซ่บแซ่บแซ่บยกโป้เลยค่ะแซ่บ
จักโป้แม่โป้เดียวเลยสองโป้เลย
สองโป้เลยสองโป้แซ่บแซ่บ
โอ้แซ่บขนาด
มาซิมน้ำกันเด้อค่ะนี่แซ่บแซ่บนี่ นี่หน้าตาเป็นจังซี่เด้อนี่หน้าตาซุปผักติ้วนี่
ตักมาตักมา
แซ่บหลายนี่
อืม อืมอืม
นี่ขั้นตอนก็มีแค่นี้ล่ะ คันผู้ใดอยากกินอีสานอาหารอีสานบ้านเฮานี่เด้อนี่
เอาไปเสิร์ฟ เอาไปเสิร์ฟพ่อพันธุ์บัดทีนี้
เอาส้อมด้วย
ตอนนี้ซุปผักติ้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเมนูเจก็จะแห้งๆ อันนี้ก็จะ
อันนี้ซุปผักติ้ว
เป็นซุปผักติ้วฝีมืออีแม่ซิมซิมซิมพ่อ
แซ่บบ่
อร่อย
เอาตักทำไมพ่อเจ้าตักยัง
นะ
ผักติ้วแหมซุปผักติ้วแหมเอาล่ะบ่เป็นจั่งใด
นะ นี่
เดี๋ยวอีแม่กำลังตักแล้วนี่
นี่แซ่บแซ่บมาเด้อค่ะเด้อนี่กินซุปผักติ้วนี่อู้ยย่างแซ่บเลยนี่
อร่อยอร่อย
อาหารบ้านอีสานบ้านเฮาเนี่ย แซ่บแซ่บนะ
อร่อยอร่อยอีคิวเร็ว อีคิวต้องพูดคำว่าอร่อยอร่อยเร็ว
ถ้าได้ข้าวเหนียวเนาะ
อร่อย
เอาน้อง
อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> น้องอ้อมมาเด้
กินน้ำมื้อแลงก็ต้องอู้จิ้ม กินน้ำมื้อแลงนี่ต้อง
อ๋อกินยาแมลงอู้เค็ม
ใส่ข้าวเจ้า
เออ
กินน้ำมื้อแลงกินข้าวเจ้าขันน้ำมื้อเช้ากินข้าวเหนียวอู้ยแซ่บขันได้ข้าวเหนียวตุ้ยนี่ย่างคักเลยเด้นี่ แซ่บหลาย
น้องออมสิซิมแล้วบัดทีนี้
คันแม่นได้ข้าวเหนียวตุ้ยนี่แซ่บหลายหลายเด้นี่แซ่บนี่ แซ่บ
มันต้องมี
อร่อยวะอร่อยวะ
มาเด้อค่ะเด้อ
อร่อยมากค่ะ
ยกโป้สูตรอีแม่เดี๋ยวอีพ่อวางได <laughs> ว่าคนขึ้นผักติ้ว
มันต้องมีช่องเปิดตัวด้วย
แซ่บแซ่บแซ่บ ยกโป้
ยกโป้
ไหนขอชิม
นี่
ผักซุปผักติ้วเจ
เจ อันนี้เจ เจโปรตีนเกษตร
บ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อค่ะนี่โอ้ยแซ่บ
อร่อย
อันนี้ก็อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย อร่อย อร่อยน้องอีคิวลองชิมดู
ย่องกันไปย่องกันมา
อร่อยมากเลยอ่ะ เนาะ ซุปผักติ้วเจ
เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาก็สิมาเบิ่งว่าผักติ้วเฮาสิเฮ็ดเมนูอิหยังได้อีกแหน่
ผักติ้วก็คือสิเบิดเดี๋ยวอยู่แต่ต้ม
มื้อนี้ จบ เอ้าสรรพคุณมันก็หลายอยู่เด้เนาะพ่อเนาะ
ใส่ปลานั่นดี
เดี๋ยวหนูสิไปต้มใส่เห็ดสามอย่าง
ต้มใส่ปลาแล้วก็ต้มแกงใส่เห็ด
อ่ะพ่อ พักพ่อ
แกงใส่เห็ดแล้วก็ต้มใส่ปลาเด้อผักติ้วนี่แซ่บ
พ่อไปขุดมาเหรอ
มีปลาแดกบองจิ้ม
เนี่ย
มะพร้าวไป
สดๆก็แซ่บ
อร่อยอร่อย
เออกินเป็นผักสดก็ได้
แซ่บ
จะพาไปขุด
ใช่
เดี๋ยวมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอกินข้าวก่อน
บ้านเรา บ๊ายบายอีคิวบ๊ายบายเร็วอีคิวบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอีสานบ้านเฮา
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ เอเอ็ม เว้าจาภาษาบ้านสิมา ถ่ายวิถีชาวบ้านให้ได้เบิ่งกันใหม่เด้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ